สวัสดีค่ะก้าววรรณวีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของ Wannawee Health Spa ค่ะ เมื่อก่อนพี่ก้าวทำงานแบงก์มาก่อนนะคะ อยู่ในส่วนของสินเชื่อ แต่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าตอนที่ทำอยู่สินเชื่อเนี่ย อากาศมันร้อนมากอะค่ะ แล้วก็ผิวก็ค่อนข้างเสีย ก้าวก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองก็คือเข้าสปาเดือนละครั้งถึงสองครั้งค่ะ เพื่อทรีทเมนต์ตัวเอง อพอออกจากแบงก์ปั๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยควรจะเป็นธุรกิจที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด ก็เลยมองว่าสปานี่แหละค่ะ คือมันเหมาะกับก้าว
ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงอยู่แล้วอะค่ะ เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องดูแลเรื่องความสวยความงามตลอดเวลา แต่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ต้องไม่มีข้อแม้ในเรื่องของศักยภาพในการทำงานเหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างที่ผู้หญิงจำเป็นต้องมีคือต้องดูดี ด้วยสภาวะอากาศของเมืองไทยเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าแดดค่อนข้างแรง ก็เลยทำให้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหมองคล้ำสะสม จากการออกมาจากเอาออกมาทำงาน outdoor ข้างนอกแบงก์ก็เลยสนใจเกี่ยวกับเรื่องคอร์สบำรุงผิวตัวของก้าวก็คือเป็น Bright Skin นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำสะสมมานาน แล้วก็ รอยหมองคล้ำที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องรอยแผลเป็นต่างๆเนี่ยครั้งคำครั้งเดียวก็คือเห็นผลเลยว่ามันขาวขึ้นแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างที่เราอยากได้จริงๆอะค่ะ ก็อยากจะฝากว่าผู้หญิงทุกคนนะคะบางทีเราอาจจะทำงานจนลืมดูแลตัวเองไป ยิ่งบางคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วด้วยภาระหน้าที่ทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งการทำงานด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราละเลยตัวเองไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหญิงคิดว่า เราไม่ควรจะปล่อยปละละเลยตัวเอง
ตั้งแต่ที่ได้ไปอยู่ในสาขาห้างใหม่ๆอะค่ะก็พบปัญหาว่าจะมีตามพวกอากาศหรือว่าจะเป็นกลิ่นอาหารในห้างเงี้ยค่ะทำให้หน้าตัวเองอะแพ้จนขึ้นเป็นผดผื่นสิวพอเป็นก็ไปรักษาตามคลินิกหมอก็ยังไม่หายอะค่ะในช่วงหนึ่งจนก็ยังเจอพี่ก้าวมามาแบงค์อยู่มาใช้บริการก็พี่ก้าวก็ได้แนะนำให้มาใช้ตัว Acne Treatment ที่ร้านนะคะก็พอใช้ไป ได้ประมาณครั้งหรือสองครั้งก็รู้สึกได้ว่ามันเริ่มยุบลงค่ะ หน้าเริ่มเนียนใสขึ้น ปกติเป็นคนแต่งหน้าเราจะไม่ค่อยติดกับเครื่องสำอางเท่าไหร่ พอได้มาใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้มากๆขึ้นหลายๆครั้งอะค่ะ ก็ทำให้เครื่องสำอางติดดีขึ้นเยอะเลย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่พบปัญหาที่เป็นสิวผดผื่นอีกเลยอะค่ะ
ปกติเป็นผู้หญิงทำงานนะคะทำงานอยู่ในห้างเนาะจะเลิกดึก แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับการที่ทำงานเกี่ยวกับเงินบัญชีอะค่ะ ก็อยากหาอะไรที่ผ่อนคลายในร่างกายแล้วก็ผิวอะค่ะ ก็เลยลองมาทำสปาหน้ากับผิวดู ก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับที่ดีมาก รู้สึกผ่อนคลายค่ะ ได้มาทำตัวออกซิเจนมาร์กนะคะ ปกติเนี่ยไปทำงานเนี่ยต้องแต่งหน้าทุกวัน รู้สึกว่าแต่งหน้าไม่ติดน่าจะเริ่มกล้านะคะ พอทำตัวนี้เข้าไปปุ๊บ รู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วแบบมันจะติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนที่ทำงานก็ทักค่ะ ไปทำอะไรมาใสขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูอ่อนเยาว์ลง มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองสักนิดนึงเนี่ยเราก็สวยได้ในแบบที่เราเป็นค่ะ เพราะเราไม่ใช่ซุปตาเป็นแค่คนธรรมดาที่สวยได้ค่ะ